ลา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 เฮ้ย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องมังกรนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ ดี ของผมนะครับ มีคนให้มาปั้นนะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะไปรีวิว โมจิทั้งแบบไม่ตื่นกับตื่นนะครับ มาดูกันเลยแบบไม่ตื่นก่อนนะครับ ไป let's go อันนี้มันก็อยู่ในเซิร์ฟนี่นะครับปกติแหละ แต่ว่ามันก็มีคนเข้ามาบ้าง มารีวิว skill แรกกันเลยครับทุกคน ประมาณนี้นะปุ้งประมาณนี้ มานี้นะผมให้ดูใหม่ เบอร์เปิดหาเลย ประมาณนี้นะครับ ส่วนผมจะใช้ไปเผาเผามิ้งนะ ใช่ปะไม่ใช่ไม่ใช่เผากูนเผากูน skill สองก็ จะจับนะครับ ก็อุ๊ย ถ้าจับโดนศัตรูเขาจะทุ่มนะครับเป็น skill ผม cooldown ผมให้ดูนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะมารีวิวผลปกตินะครับ มามามา ปึ๊บปึ๊บก็ทุ่มก็ combo skill หนึ่งได้นะตู้มประมาณนี้ อ่า skill สาม ฟืดก็ตู้มถ้าเจอตูก็ประมาณนี้ นี่นะครับ มาผมให้ดู skill หนึ่งรอบ skill หนึ่งประมาณนี้นะครับบกมือผมแล้วก็ตู้ม ส่วนทางด้านของ skill สอง skill สามนะครับปุ๊บปุ๊บจริงตรงนั้นแล้วก็โดนศัตรูมันก็จะทุ่มลงนะครับ skill สองก็ปุ๊บเหมือนเดิมครับจับแล้วก็ทุ่ม ครับส่วน skill ผมขอข้ามไป skill F ก่อนนะครับ skill F ก็จะเป็น skill นี้นะครับ ลงน้ำได้ไหมเดี๋ยวผมให้ไปลองดู ถามลงน้ำได้ไหม ไม่ได้นะครับนี่ขนาดไต่กำแพงไต่ไม่ได้นะครับ ไต่ไม่ได้นะครับทุกคน อ่าผมให้ดูให้ดูก่อน ให้ดูนะ ชึบอืม ให้ดูนะลงน้ำได้ไหม ไม่ได้นะครับทุกคนถ้าลงน้ำก็คือตายนะครับ ไปครับไปดู skill skill V กันนะครับ ของแบบไม่ตื่นนะครับ มาดูกัน ผมก็ใช้เวลานานเลยนะกว่าจะได้ โมจิตื่นเนี่ย เอ่อมาทุกคน skill V ปุ๊บแบบไม่ตื่นนะครับ ประมาณนี้ สามารถ combo กับ skill สองได้นะครับตู้มประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ skill F ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นโดนัทส่วนตัวเราก็จะอยู่ตรงกลางนะครับทุกคน ไปดูแบบตื่นกันเลยครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ ผมว่าผมตัดไปตอนที่ วี สองแล้วนะครับ ไป let's go ไปเอา skill ก่อนนะครับทุกคน ไปไปไปกันนะครับไปกันครับ เอาทุกคนผมมาละ นี่นะครับ แบบตื่นนะครับ แบบ มารีวิวแบบแรกนะครับ ต่อยแบบปกติ เออหนึ่ง ก็ สอง ก็หมัดคู่นะประมาณนี้นะครับ skill แรกก็ ตูมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill สอง ปุ๊บ ตุ้มประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมาดูอีกรอบนะ มันจะมีแบบบินด้วย แบบบินแบบบินแบบแบบแบบลอยนะครับ นี่แบบลอย ตุ้มลงมานะครับ ก็เป็น skill สามนะครับ อันนี้ผมเคยใช้มากเลยวูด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 ตูม นี่นะครับ แล้วก็ combo skill สอง ปุ๊บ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 ตูม มาดู skill F กันนะครับ จากที่ลงน้ำไม่ได้นะครับ นี่นี่นี่ทุกคนดู มันไต่ได้นะครับ และแถมสามารถลงน้ำได้ด้วยนะ เดี๋ยวไม่ดูมัน อาจจะกระโดดแบบลงน้ำไม่ได้นะครับ ตายครับ นี่นะครับปุ๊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 บนี่ปุ๊บ นี่เป็นไงกิ้งน้ำกิ้งได้ด้วย ผมถึงชอบโมจิไงครับทุกคน ไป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  มามามา มาดู skill C ใหม่นะครับ skill C ชึบ ดูดูทุกคนดูดู ตูม มันจริง แล้วก็ skill นี้ปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ มาดู skill ทางด้านของ ulti เลยนะครับ skill skill V ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แต่ผมชอบ skill นี้มากเลย skill C เนี่ย ตูมอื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 ม อืม combo combo ไม่โดนก็ตูม นี่คลิก คลิกซ้ายคลิกขวาผมเล่นในโทรศัพท์ครับ ถ้าเป็นทางด้านของคอมก็จะเป็นซ้ายแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ ตูม ประมาณนี้นะครับทุกคน กะเดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึง เป็นทางด้าน skill V นะ โอ้ย ปุ้ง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 ดู damage ดู damage ครับทุกคน damage เจ็ดพัน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ทางด้านของโมจิตื่น ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจจะลงช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาว่างเลย พวกหาพวก ล่าของอะไรอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ดาบเป็กมัง นี่ผมผมผมไปได้ดาบยูรุจิ๋วมาด้วย ได้มาเมื่อวานนะครับ นี่ อวดหน่อยอวดหน่อย ฮิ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 อวดหน่อยอวดอวด ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ